สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเออเป็นในเดือนมกราคมสองห้าหกสี่ค่ะ ก็คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนของทุกปี คลิปเอจะตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบห้า นะคะ ก็คลิปนี้จะใช้ศาสตร์ไพ่ออราเคิล ไพ่ทาโร่ และโหราศาสตร์ไทยในการเปิดทำนายดวงชะตาของท่านนะคะ ก็อันนี้เป็นไพ่ออราเคิลชุดจุดเทียนนะคะ ก็มาเริ่มดูกันค่ะ ถ้าถามว่าได้เงินไหม เรื่องเงินน่ะได้แน่ การเงินของท่านน่ะ การเงินของท่านในเดือนมกรา มันจะดีขึ้น ท่านจะเริ่มเข้าทางธรรมมากขึ้น แล้วก็ท่านก็จะทำบุญให้เนี่ยเทวดาประจำตัวด้วย ท่านควรทำบุญให้กับเทวดาประจำตัวนะ ท่านมีเกณฑ์เนี่ยจะไปวัดทำบุญ ท่านพยายามเอาชนะเนี่ยท่าน ท่านน่ะพยายามเอาชนะศัตรู เป็นช่วงเวลาที่อันนี้เป็นไพ่สุริยคราสนะเป็นช่วงเวลาที่มืดมนเป็นช่วงเวลาที่ความชั่วอยู่เหนือความดีเป็นจังหวะที่ความชั่วอยู่เหนือความดีหากท่านน่ะมีคดีความนะโอกาสที่ว่าแพ้มีหากท่านน่ะเป็นฝ่ายทำผิดกฎหมายอ่ะท่านจะชนะหากท่านเป็นฝ่ายถูกกฎหมายท่านมีสิทธิ์แพ้คดีค่ะ <laughs> ถ้าหากท่านน่ะทำผิดกฎหมายอ่ะท่านจะ สุริยุปราคาหมายถึงเป็นช่วงที่อำนาจแห่งความชั่วร้ายอยู่เหนือความดีงามหากท่านน่ะทำผิดกฎหมายอ่ะก็จะชนะคดีในช่วงมกรานี่แหละแล้วก็ มันเป็นจังหวะที่ว่าท่านน่ะจะมีการเนี่ยจะมีการแบบ เหมือนต่อสู้มีไฟติ้งกันมีสู้มีอะไรแบบนี้แบบสู้กันแบบ ชิงไหวชิงพริบอะมันมันเหมือนกับเป็นเดือนแห่งการต่อสู้เป็นเดือนแห่งการดิ้นรนตัวท่านเองอ่ะเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนนะ คือตัวท่านน่ะเป็นคนชอบเอาชนะคนแล้วท่านเอาชนะ สามารถเอาชนะจนได้ด้วยอ่ะแบบว่าเฮ้ยเก่งอ่ะ ถึงท่านจะสามารถหาเงินได้แต่ไพ่มันเตือนว่า นี่คือช่วงเวลาของการสะสมเงินเว้ย ถึงท่านจะสามารถหาเงินได้เนี่ยมกราท่านหาเงินได้ดีขึ้น การเงินของท่านจะเริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนมกราแต่ไพ่ลูกหมูนะคะหมูออมสิน ตอนเด็กๆใครเคยทุบบ้างคะกระปุกหมูเอาสากกระเบือทุบบ้างเอาค้อนทุบบ้าง นี่คือช่วงเวลาที่ท่านจะต้องสะสมเงินไพ่เตือนว่าช่วงมกรานี้เป็นช่วงสำคัญเป็นช่วงเวลาที่ว่าถึงเวลาแล้วนะที่ท่านน่ะต้องเก็บเงินต้องสะสมเงิน ไม่ใช่มีอะไรก็ใช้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 แม่งหมดไม่ได้ ในบางท่านน่ะมีเกณฑ์นะคะที่ว่าจะได้เจอญาติที่อยู่ทางไกลญาติที่อยู่ต่างประเทศน่ะจะมาเยี่ยมหรือตัวท่านเองอาจจะมีเกณฑ์เดินทางอ่ะไปเยี่ยมญาติที่อยู่ทางไกลเป็นจังหวะที่ดีในการทำบุญแน่นอนเลยเดือนมกราเนี่ยท่านน่ะเข้าวัดทำบุญ มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาก็จริงแต่ความรักนี่สุขสมหวังค่ะคนโสดนะคะจะได้เจอเนื้อคู่นะคะอยู่ดีๆก็อาจจะแบบได้คู่โดยไม่รู้ตัวอาจจะฝันอยู่ดีๆก็ฝันฝันว่ามีงูเหลือมมารัดอะไรประมาณนี้สาวโสดหนุ่มโสดสาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่นะคะแล้วก็เป็นเนื้อคู่ที่ดีด้วยนะคะ ทีนี้เอ๋จะมาดูไพ่ ทาโร่ให้นะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง สัญลักษณ์สัญลักษณ์ดาวห้าแฉกเป็นสัญลักษณ์ของแม่มด เป็นสัญลักษณ์ของแม่มดแต่ว่ากรีนวิชเนี้ยเป็นแม่มด ที่เป็นต้นแบบของนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันสมัยก่อนไม่มีนักวิทยาศาสตร์ไม่มีเภสัชศาสตร์คนป่วยคนไม่สบายก็ไปหาแม่มด นี่คือต้นแบบค่ะต้นแบบของหมอเภสัช เป็นภาพสะท้อนคนสมัยก่อนที่ว่า แต่คุณได้ไพ่ดีมากเลยนะ เนี่ยเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านแม่มดนะ หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านของแม่มดที่ดูภายนอกก็ดูภายนอกเป็นหมู่บ้านที่ดูเหมือนหมู่บ้านทั่วไป เป็นหมู่บ้านที่ดูเหมือนหมู่บ้านทั่วไป แต่คนในหมู่บ้านเนี่ยใช้เวทมนต์เป็นหมด เดอะซันในที่นี้ก็คือความสุขมาพร้อมความสำเร็จ เป็นจังหวะที่ดวงดีดวงขึ้น เจ้าชู้ด้วยนะ ท่านนี้เจ้าชู้นะ สวยเลือกได้อะ เออ หล่อเลือกได้ สวยเลือกได้ เจ้าชู้ ท่านเป็นคนที่วางแผนการรบเป็นนะ ท่านเป็นคนที่วางแผนในการเอาชนะศัตรูได้แบบเป็นขั้นเป็นตอนมาก เป็นคนที่วางแผนเก่ง แต่สิ่งที่ท่านเครียดตอนนี้ก็คือ ทรัพย์จาง <laughs> เครียดมากเลยเรื่องเงินเนี่ย เรื่องหนี้สิน เรื่องเงิน โคตรเครียด ท่านจะไปมีปัญหากับพวกทหารตำรวจอะดูแล้วนะ ไปมีทหารกับพวกข้าราชการทหารตำรวจ แต่เอว่าน่าจะเป็นตำรวจมากกว่านะ เนี่ยมีเกณฑ์จะได้เงิน อันนี้เป็นเซลล์นะ มีเกณฑ์ได้เงินจากการอาจจะเป็นนายหน้าขายบ้านนายหน้าขายที่ดินเป็นเซลล์อะไรแบบเนี้ย งานเกี่ยวกับงานขายอ่ะจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ไพ่ใบนี้หมายความว่าท่านจะได้เงินก้อนโตจากการเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดิน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นายหน้าขายบ้าน นายหน้าขายดิน นายหน้าขายรถ หรือตัวท่านเองอ่ะอาจจะได้เงินก้อนโตจากการขายบ้านที่เป็นมรดกของท่าน ตัวท่านอ่ะอาจจะกำลังได้เงินก้อนโตจากเนี่ยแหละ ที่ดิน ที่ดินของท่านเหมือนท่านอ่ะ ตอนนี้เหมือนสุขภาพมันไม่ค่อยดีอ่ะ คือในเดือนมกราสุขภาพของท่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จัดว่าสุขภาพของท่านไม่จัดว่าดีเท่าไหร่ อาจจะมีเกณฑ์จะต้องไปหาหมอหาหมอเหมือนกันนะ ไปหาหมอรักษาโรคนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ให้ระวังโรคเกี่ยวกับโรคเลือดนะ รวมไปถึงโรคที่โรคที่เกี่ยวกับติดเชื้อ โรคที่ติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์และทางเลือด ซึ่งมันเยอะมาก ไวรัสตับอักเสบ เอ บี ซี โรคที่ติดต่อทางเลือดนะ โรคเอดส์ ซิฟิลิส หนองใน อะไรแบบนี้ โรคที่ติดต่อทางเลือด ทางสารคัดหลั่งเนี่ย ก็มีสิทธิ์เกี่ยวกับการติดเชื้อโรคได้ สาวโสดนะคะ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย จะมีคนมารักมาชอบท่าน แล้วก็ผู้ชายอ่ะอาจจะได้แฟนเป็นแม่ม่ายลูกติดนะ ถ้าท่านเป็นเพศชายอ่ะ มีแกนได้เป็นแม่ม่ายลูกติด อันนี้ได้ไพ่นะคะ เทพพฤกษา ก็คือว่าในช่วงเดือนมกราเนี่ยจะเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะมีความรู้สึกแบบ เออ เหมือนมีความรู้สึกเหมือนแบบ อยากจะไปแบบ อยากจะไปบนบานศาลกล่าวอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนกับว่าท่านน่ะต้องการจะไปบนบานศาลกล่าว อาจจะแบบตัวท่านนะอาจจะไปบนศาลหลักเมือง ขอให้ขายบ้านได้ เออ อาจจะถ้าตัวท่านอาจจะไปบนศาลหลักเมืองว่า เออ เนี่ยนะมาบนขอให้ช่วยให้ขายบ้านได้ ให้ช่วยให้มีเงินทีเถอะ เนี่ยคือสิ่งที่ท่านต้องการ ทีนี้เอ๋จะมาดู เอ่อ emotion นะคะ จะมาดู feeling จะมาดูความรู้สึกของท่าน จะมาดูอารมณ์นะคะ emotion และ feeling emotion ก็อารมณ์ mood in love ก็อารมณ์ในรัก emotion ก็คือเป็นอารมณ์แบบโกรธเกลียด feeling ก็คือความรู้สึก ความรู้สึกแค้น ความรู้สึกของท่านนะคะ ใบแรกนะคะ นี่คือ เจ้าหญิงกับกบ เป็นเจ้าหญิงแล้วก็กบ ก็คือเจ้าชายกบนั่นเอง เป็นเจ้าชายกบ ฝาแฝด โอ้ พลายผีเสื้อ The Star Temperance Queen of Pentacles ท่านที่เลือกไพ่ ท่านที่มาดูกองเนี้ย ท่านที่มาดูคลิปราศีเนี้ย ท่านมีรักต่างวัยกับคนที่อายุน้อยกว่านะ แล้วตัวท่านเองอ่ะต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยขึ้น รวยขึ้น ดีขึ้น ท่านต้องการ Temperance เนี่ยบางครั้งหมายถึงการ การวางแผนแต่งงานอยู่กินกันน่ะ เออ เหมือนท่านน่ะต้องการการเปลี่ยนแปลง ท่านต้องการให้ชีวิตของตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อยากจะจัดบ้านใหม่ ทาสีบ้านใหม่ อยากจะเหมือนตัวท่านเนี่ย ต้องการจัดบ้านใหม่ ทาสีบ้านใหม่ ทำอะไรใหม่ๆอ่ะ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ ท่านได้เจอใครบางคนนะ ที่ว่าท่านเนี่ยรักเขามาก ท่านรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเจ้าชายกบ หรือตัวท่านเองก็เหมือนกับเจอใครบางคนน่ะ ไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นกบที่โดนสาป เป็นเจ้าชายที่ถูกสาปให้เป็นกบ และเจ้าหญิงต้องมาถอนคำสาป คุณรู้สึกเหมือน มันมันคล้ายมันคล้ายๆ เออ เจ้าชายกบเนี่ยจะคล้ายๆ เออ อสูรกับโฉมงามใช่ไหมแต่อสูรกับโฉมงามอ่ะมันมันไม่ใช่เจ้าชายกบเจ้าชายกบนี่ก็คือเหมือนถูกสาปให้แบบต่ำต้อยด้อยค่าจนไม่มีอะไรเลยแต่อสูรเนี่ยนะมีทุกอย่างแต่อัปลักษณ์อสูรเนี่ยมีวัง อสูรมีเงินมีเงินมีวัง ถูกสาปให้อัปลักษณ์เหมือนกับว่า คือพอเกิดมาปุ๊บเนี่ย ก็ถูกสาปให้เป็นขุนช้างรวยพร้อมแต่รูปร่างอัปลักษณ์ขี้เหร่สู้ขุนแผนไม่ได้ คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะ เออ ไพ่ชุดนี้มันสะท้อนอารมณ์นะ เอ๋มองว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนคุณน่ะ น้อยเนื้อต่ำใจตัวเองอะที่ทำไมฉันถึงเกิดมาจน คุณตัวคุณนะตัวคุณน่ะมีความรู้สึกเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองว่าทำไมฉันเกิดมาในชาตินี้ฉันเกิดมาในชาตินี้ทำไมฉันถึงต่ำต้อยทำไมฉันถึงต่ำต้อยเหมือนกบทำไมฉันถึงจนทำไมฉันถึงจนทำไมฉันถึงไม่มีเงินคนอื่นเขามีเงินช้อปปิ้งแต่ฉันไม่มีคุณรู้สึกว่าอยากจะได้ใครบางคนน่ะที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคุณอยากเป็นซินเดอเรลล่า อยากได้ผัวรวยอยากได้เมียรวยไพ่ใบนี้ก็คือหมายถึงผู้ชายที่อยากได้เมียรวยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่พลังงานที่เป็นเป็นเชิงซินเดอเรลล่าโดยตรงอะแต่เป็นลักษณะเหมือนกับว่า ในทางกลับกันน่ะในทางกลับกันนะบางครั้งเนี่ย คุณเองหากหากคุณหากคนที่เข้ามาดูในกองเนี้ยหากตัวคุณหากตัวคุณนะเป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่รวย มีเสน่ห์เป็นสาวโสด ครบสี่อย่างเนี้ยให้ระวังนะจะถูกผู้ชายที่เป็นมิจฉาชีพพยายามมาตีสนิทเพื่อปอกลอกหากคุณเป็นผู้หญิงที่สวยอ่ะรวยสวยด้วยรวยด้วยโสดด้วยอ่ะแน่นอนเลยว่าในช่วงเดือนมกราเนี้ยจะมีผู้ชายที่จนกว่ากระจอกกว่าหน้าตาขี้เหร่เนี่ยมารักมาชอบมาจีบ มันเป็นไปได้นะคะ แต่ไพ่มันก็สะท้อนอีกนะว่าชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์เนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะมีความรักต่างวัย คุณอาจจะไปชอบผู้ชายที่เด็กกว่าสิบปีหรืออาจจะไปชอบ ผู้หญิงที่เด็กกว่าเยอะเออหรือไม่ตัวคุณนะอายุยี่สิบอ่ะอาจจะมีผู้ชายอายุสามสิบมาจีบก็ได้ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ